สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า วันนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะค่ะช็อปจ้า ซองนี้นะคะได้มาเมื่อเมื่อเมื่อวานนะคะ ตอนเย็นนะคะ มืดๆนะคะ ก็เลยไม่ได้รีวิวนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวกันแต่เช้าเลยค่ะ เป็นกางเกงอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยว่า สั่งมาตอนเขาไลฟ์สดขายนะคะเพื่อนๆจ๋า แบรนด์วินเทจนะคะ แบรนด์วินเทจ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่จังหวะนะคะว่าเรา กดได้ช่วงเวลาไหนนะคะทุกคนจ๋า ตัวนี้ก็จะเป็น เอวแบบนี้นะคะ มีระบายลูกไม้นะคะ สวยๆค่ะ ทุกคนจ๋า ทุกวันนี้ไม่ต้องไปซื้อกางเกงราคาแพงๆกันแล้วนะคะ ดูค่ะ ราคาร้อยกว่าบาทเองนะคะ ถ้าเราดูในไลฟ์สดนะคะ ทุกคนจ๋า เราก็จะได้ เก็บคูปองนะคะ ส่วนลดนะคะ ของทางร้านนะคะ แล้วก็จะได้ราคาดีมากๆเลยค่ะ <laughs> สวยมากนะคะ ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าแบบแบรนด์เนมราคาแพงๆใช้เลยค่ะทุกคนจ๋า ราคาประมาณนี้นะคะ ใช้งานได้หลายปีค่ะ <laughs> บ้านนี้ก็จะชอบซื้อแบบนี้นะคะ ใส่ไปทำงานได้นะคะ ใส่เที่ยวได้ สวยมากเลยค่ะ เป็นกระบอกกลางนะคะทุกคนจ๋า เป็นกางเกงกระบอกกลางจ้า ไซส์ที่สั่งมานะคะก็จะเป็น ไซส์ แอล ค่ะ ไซส์ แอล นะคะ เป็นคนที่ชอบสั่งสินค้าตอนที่ทางร้านเขาไลฟ์สดขายนะคะทุกคนจ๋า เพราะว่าตอนเขาไลฟ์อ่ะเขาจะมีโปรส่วนลดนะคะ ถ้าเราซื้อใน ในแพลตฟอร์มที่เขาไม่ได้ไลฟ์สดขายนะคะ ราคาก็จะ ร้อยเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือ เราก็จะมีร้านประจำอยู่นะคะ ที่เขาไลฟ์ขายค่ะ พอเขาไลฟ์ขายมันก็จะกระเด้งขึ้นมานะคะทุกคนจ๋า เราก็จะไปกดซื้อก็จะได้อย่างนี้นะคะ ราคา ร้อยเจ็ดบาท ร้อยแปดบาทนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็มารีวิวกางเกงยีนนะคะ ที่เรา ที่เราไป กดสั่งซื้อมานะคะ ก็คืออยากจะบอกว่า กางเกงราคาร้อยกว่าบาทก็สวยนะคะ สวยแล้วก็อายุการใช้งานก็ใช้ได้นานนะคะ คุ้มค่านะคะ เราจะใส่เที่ยว ใส่ไปทำงาน ใดๆก็ ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ทุกคนจ๋าคลิปนี้นะคะ ก็ มา ส่งกำลังแรงใจให้กันเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เฮงๆปังๆ ไปด้วยกันจ้า บ๊ายบายค่ะ